พวกเราชาวกล้วยดิบครับวันนี้เราจะไปสำรวจชาวกล้วยดิบกันนี่ครับนิวกล้วยดิบ
นิวกล้วยดิบรายงานตัวครับ
ครับผมเราไปสำรวจชาวกล้วยดิบกันครับ ครับนี่ก็คือ โค้ชพิตตี้ชาวกล้วยดิบครับสวัสดีครับ รู้สึกยังไงบ้างครับได้อยู่กับวงกล้วยดิบ
รู้สึกเร้าใจมากเพราะแฟนเป็นนักร้องนำวงกล้วยดิบค่ะพี่หนึ่งอะค่ะพี่หนึ่ง
ครับนี่ก็คือเจ๊ใหญ่ของชาวกล้วยดิบนะครับ
คนไหนครับคนไหนครับ
นี่ครับ
ไอ้เจ้า
อะไร
ตัวหน่อย
ค่ะพอแล้ว
ครับโอเค
พอ
หลุยปื้มครับ ชาวกล้วยดิบ เป็นไงวันนี้มากับพวกเราชาวกล้วยดิบครับ โอเคครับ ต่อไปพบกับ นนท์ครับนักบอลชาวกล้วยดิบครับ ครับรู้สึกไงกับชาวกล้วยดิบ
ดังๆหน่อย
เป็นวงยังไงครับเป็นวงไงชาวกล้วยดิบ
ดังๆหน่อย
เยี่ยมมากเลยครับ ผมชอบครับ
ครับเดี๋ยวนี่ต่อไปครับเจอครับบอมบอมบอมกล้วยดิบ
สวัสดีครับ บอมครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราพบกับ
ไม่จบ วงเลยนะ
กล้วยดิบ
กล้วยดิบเยี่ยม
วันนี้ทีเด็ดทีเด็ด เอาไอดอลเขาแอลเป็นเจ็ดครับเรามาเจอเขาได้เลย นักร้องวงกล้วยดิบ
เต้นเต้นเต้นตัว
สวัสดีครับ
ชื่อ
หนึ่งครับ
ทำหน้าที่
น้องน
ำชาวกล้วยดิบครับติดตามฟังติดตามฟัง
ร้องน้ำครับพี่ร้องน้ำครับ
ต่อไปผมก็เสียครับเสียใหญ่เสียใหญ่
เบื้องหลัง
กล้วยดิบกล้วยดิบตลกครับตัวตลก
ครับสวัสดีครับ ก็ ชื่อแคมเหรอ ชื่อ ยูยะครับ ฝากวงกล้วยดิบในเพลงอะไรฮะซิงเกิลใหม่ซิงเกิลแรกรักที่สุด
รักที่สุดครับรักที่สุดครับ
อะไรครับ
ชื่ออยู่ยาว
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อตูนครับ
วงกล้วยดิบเป็นไงครับ
แม่ก็ร้องเพลงดีครับสุดยอดครับสุดยอดผมชอบครับผมกดไลค์หลายรอบแล้วเนี่ย
ไอ้ยา
ไปน้องใหม่น้องใหม่กล้วยดิบ
น้องใหม่มาแรงครับ
สวัสดีครับ ฟิล์มครับ
ฟิล์มรัฐภูมิครับ
ทำอะไรทำอะไรครับวงกล้วยดิบครับ
ทำทุกอย่าง
ยกเว้นชักว่าว
ใช่
โอเค ต่อไป
ความรู้สึกนะ ความรู้สึกของกล้วยดิบนะ มันใหญ่มาก
มันใหญ่มาก โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อไปเจอกับ
แดนเซอร์แดนเซอร์
ตัวพ่อตัวพ่อโซโล่โคตรแน่นครับ สวัสดีครับ คุณดังชื่ออะไรครับ
อ่ะขอบคุณด้วยสำหรับ
แอล
ทำอะไรครับในหน้าที่วงกล้วยดิบ
โต๊ะห้านะครับอายินดีต้อนรับน้องๆด้วย
มึงทำไมอ่ะ
ทำอะไรครับ
มีใครจะร้องเพลงไหมครับน้องๆ
เล่นกีตาร์ครับ
เล่นกีตาร์โซโล่ปะ
อ่าเชิญ
โอ้ครับครับ
ครับ
โอ้โหสุดยอดครับต่อไปครับนี่ครับ เพื่อนเพื่อนในกลุ่มวงกล้วยดิบครับห่างหายไปนานโดนไล่ออกไม่ตั้งใจเรียนอย่างนี้แหละ
ไอไอเน็ตครับไอเน็ต
กิดไอเน็ต
ถ้า ขอแนะนำครับแป๊บนึงใครไปไอเน็ตและอย่า
มองหน้าหน่อยดิ
จะไม่ได้หวนกลับมาในโรงเรียนนะครับแนะนำครับไม่ดีครับ
ครับ ชื่ออะไรนะครับ
กินครับ
คุณรู้สึกไงกับวงกล้วยดิบมั้งครับ
แม่งโหดมากเลย
แล้วคุณเสียใจไหมที่คุณได้จากกับวงกล้วยดิบไปตอนมสี่
เสียเสียใจมากครับ
คุณรู้สึกแบบอยากจะกลับมาไหมครับ
อยากมากครับ
ผมแบบรักคุณมากคุณเราจะไม่ลืมคุณนะกล้วยดิบ
ครับเฮ้ย
บาทไม่ใช่หรอ
คนต่อไปครับ คนต่อไปครับ
ต่อไปพบกับ พี่บังซีดฟันเครื่อง
มีเหรียญบาท
เจอกันครับมาครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
บังเซนครับ ไอ้เย้
ทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่อะไร
ย
ทำหน้าที่อะไร
ทำหน้าที่ แดนเซอร์ครับ โอ้เดียว ไม่หยุด
เจอกันครับ
เดินครับ
ต่อไปเจอกับแดงใบเล่มือกีตาร์คอร์ดโคตรเทพ
ใช่ผมครับ
ครับ ชื่ออะไรครับ ทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับวงกล้วยดิบครับ
ไม่โทร
โอ้ยครับสุดยอดไหมวงกล้วยดิบนี้
ยอดครับอบอุ่นครับอบอุ่นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากครับ
คิดว่าจะมีเพลงออกมาไหมคิดว่าจะมีเพลงออกมา
มีครับมีมีแน่
เราติดตามเราติดตาม ต่อไปนะครับพบกับพวกเขาเรียกว่าอะไรวะ ภาพอ่ะ พวก artist ครับพวกช่างพวกวาดภาพพวกทำภาพให้เราพวกทำวาดภาพ
เอาไว้ว่า
เสื้อวาดภาพหมวกให้เราอ่ะเออกูก็ไม่รู้นะพูดอย่าง
เลอะเทอะอะ เอาไว้ว่าแบบเลอะเทอะอะ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเพชรครับ
รู้สึกไงได้เข้าร่วมกับวงการกล้วยดิบ
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีแล้วคุณคิดว่าจะอยู่กับวงการเรานานไหม
อยู่กับเพื่อนๆสนุกดีครับอยู่ได้นาน
ต่อไปเราจะได้พบกับโคตรตัวแม่ของเราครับ ไม่มีเธอไม่ได้วันนี้ไม่มีเราครับไปพบกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อส้มโอค่ะ
แล้วคุณรู้สึกไงได้เข้ามากับวงกล้วยดิบครับ
แย่ค่ะ
โอ้ยากขนาดนั้นเลยครับ
<laughs> เราเล่นเราเล่นสนุก
มันมากครับกล้วยดิบสนุกไหม
มันมันมาก
นี่ครับตัวแม่ถ้าไม่มีเขาเราไม่มีเหล้ากินวันนี้ครับ
ไอ้ยา
โอเค เค เอส ตัวเทพของเราครับโยโย่
ไปแล้วครับ
What's up man?
เย้
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
มิสเตอร์เกเอสคมสันครับ
อ่าคุณรู้สึกไงคุณทำหน้าที่อะไรกับวงกล้วยดิ๊บครับ
ผมเป็นนักร้องนะครับ
อ่า
โอ้
ฮิปฮอปฮิปฮอปลองฟังครับเพลงอะไรครับเพลงอะไรที่คุณ
ฮิปฮอปครับ เพลงรักที่สุดครับ
ต่อไปจะมีเพลงอะไรออกมาอีก
เราจะมีเพลงเพื่อนนะครับ
อ้าวโห
สุดยอดรอเตรียมตามติดตามฟังครับ
ขอโทษนะครับ
นิวยอร์กครับนิวยอร์ก
เจไดท้ายซอยผมก็ไม่มีอะไรสปอนเซอร์ของเราคือช้อนตา
รถดีครับ
ช้างดีครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
เราขอบคุณอย่างนี้ครับกล้วยดิบครับ
ครับ